นี่ อีเล็กๆไปดูทีหรือว่าที่นี่น่ะใช่กระท่อมแม่รจนาหรือเปล่า เร็วๆล่ะ โอ้ย แม่รจนา ปลูกผัก งามงามมาดูเร็วๆดูสิ มีหลายอย่าง มะเขือก็มี ตะไคร้ก็งาม ดูสิ บัวก็ยังงามเลย ไหน โอ้ยตรงนู้นน่ะ มีพริกด้วย งามงามลูกโตไปหมดเลย อ้าว ยังไง
ใช่ที่นี่ไหมคะแน่ๆไม่ผิดนะคะ
แน่นะ
แน่นะคะ
งั้นรอที่นี่เดี๋ยวแม่จะไปตามแม่รจนาเอง แม่รจนา แม่รจนาเอ้ยแม่รจนา
เสียงเหมือนพระมารดา
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยแน่นะ แม่รจนา แม่รจนาเอ้ย แม่น่ะออกมาหาลูก มารับแม่หน่อยสิลูกแม่รจนา เอ๊ะ ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
เห็นจะเป็นพระมารดาแน่ ฉันจะออกไปดูนะคะ
ใช่เหรอ แน่หรือเปล่า ได้เรื่องไหมเนี่ย ไหนไหนแม่รจนา โธ่ลูกแม่แม่รจนา
พระมารดาเพคะ เชิญพระมารดา เสด็จเข้าไปประทับในกระท่อมเถอะเพคะ
ขอบใจลูก สวัสดีจ้ะพ่อเงาะ ลูกรัก เมื่ออยู่ว่าง ผิวพรรณ ผ่องใส อานิจจา จากแม่ มาอยู่ไกล อยากเห็น เห็นใจ ผิดรูปสู่พร้อม ไปหนักหนา ผักรา ซอยเศร้า เอยสลดสีต้องเก็บ ผัก หักเฟิน เลี้ยงชีวิต นาปราณี ลูกน้อย เจ้าก็รู้อยู่ แล้ว สิดา ลุง เอ๋ยเขาดูถูก มาล้อม กรุงใหญ่ ทานขนาด ตีคลี เอ๋ยเอาเวียงชัย หมายใจ จะริบ บุรีเรา เท้าให้ อายไป โอ้ ทั้งหก คน ออกผจญ ตีคลี ก็แพ้เขา อันทุกข์ร้อน เรา มิใช่เบา เห็นแต่เจ้า แล จะสู้ ผู้ภารา มีอีกพวกปีศาจ อุบาทร้าย
พูดได้เหรอลูก พูดได้เพคะ
สรรเสริญ เห็นเกินนา
อย่า
จะรับอาสา นะ
จะรับอาสาแม่เหรอลูก
สุดปัญญา พระมารดา อย่าระแวง หรือไทยหนึ่ง อันท่านทั้งหกเค
เคยเนี่ยเหรอช่วยอะไรแม่ได้
ยงเคยขี
ของมันไม่รู้จักตี
ตี ยังแพ้
แพ้เขาอย่างนั้นแหละ
แก่เขา ศึก นับประสา นา งอเอ นี่เห็น เลิก จะพึ่งพา อย่านึก ให้ป่วยกา
แม่รจนา ช่วยพูดกับพ่อเงาะให้แม่ด้วยนะลูก
แต่ธุระ ของข้า
ให้พ่อเงาะมาช่วยแม่สักครั้งนะลูก
หาใส่ ปาก ก็แสนยาก ยังไม่มี ใครสงสาร
ก็ไม่ใช่ลูกแม่น่ะสงสารพ่อเงาะนะลูก
เห็นว่าชน นี
ว่ายัง้ไงเหรอพ่อเงาะ
นี้โปรดปรา
แม่น่ะก็เห็นใจพ่อเงาะนะลูก
สา มา ถึงบ้าน ข้าขอบใจ
ใจ หนักหนา นึกว่า เงาะป่า พูดไม่ได้ แม่รจนา พ่อเงาะน่ะพูดได้เหรอลูก
เพคะ พูดได้เพคะ
แม่ไม่รู้ลูก น้อยหรือถ้อยคำ รำทีไร จะโกรธถึงไหนหนอพ่อเงาะ พ่อเงาะ ลูกน่ะ จะโกรธแม่ไปถึงไหน พอพูดได้แล้วก็ช่างต่อว่าต่อขานแม่ซะจริงๆเลยลูก ถึงโกรธพ่อก็เห็นแก่แม่มั่ง อย่าให้นั่งน้ำตา ลงเผาะเผาะ ลู ลูกนะ เห็นใจแม่สักครั้งเถอะนะลูก อย่าให้แม่น่ะต้องนั่งร้องไห้อยู่แบบนี้เลย ดูหรือช่างตั้งใจแต่ หัวเราะ ไม่อานุเคราะห์แล้ว ไม่รอดตัว ถ้าลูกน่ะไม่ช่วยแม่ครั้งนี้นะ เราน่ะก็คงจะไปไม่รอดหรอกลูก แม่รจนาจงเอ็นดูแก่มารดอนช่วยว่าวอนดูสักครั้งเถิดทูลหัว แม่รจนา ช่วยพูดกับพ่อเงาะให้แม่สักครั้งเถอะนะลูก ว่าเห็นใจแม่นะลูก
เพคะ
แม่นี่จนจิต คิดกลัวจะรอดตัวก็เพราะผัวเจ้าลงใจ แม่น่ะหมดปัญญาแล้วลูกเอ้ย เราน่ะจะไม่ตกเป็นทาสของเขา เพราะผัวของเจ้านี่แหละ รจนาช่วยพูดกับพ่อเงาะให้แม่หน่อยนะลูกนะลูก ให้สำเร็จนะแม่รจนา
โอ อนิจจา เอ พระสา มี เอ ไม่ปราณี น้องจริง เอ นิ่งเสียได้ ควรหรือ มา สลัด เอยตัด อะไร ช่างกระไร ไม่ คิด เอ
สักนิดเลย ทุกของมารดา เ เหมือนทุก ตัว เ จะพิน หน้า พึ่ง หัว ก็เชื่อนช